สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสเปคของเขาที่เขาชอบนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะมีตุ๊กตาหมีให้เลือกสามตัวนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ สีเหลือง กองที่สอง สีฟ้า กองที่สาม สีน้ำตาลนะคะ คิดถึงเขาคนนั้นนะคะ ที่คุณชอบอยู่หรือว่าคุณกำลังคุยคุยอยู่นะ แล้วอยากรู้ว่าสเปคที่เขาชอบเป็นคนแบบไหนนะคะ เลือกไพ่กันได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกองที่หนึ่งกันก่อน คือสีเหลืองนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าสเปคที่เขาชอบเป็นแบบไหน เรามาดูกันก่อนว่าว่าว่าสเปคแบบไหนที่เขาไม่ชอบก่อนนะคะ
เสร็จยังคะ
เออ Hanged Man นะคะ ใบแรกได้ Hanged Man นะ ที่สอง Queen of Swords ใบที่สาม หนึ่งไม้เท้า ใบที่สี่ The Sun เขาไม่ชอบสเปคแบบไหน เขาไม่ชอบคนที่คิดมาก เขาไม่ชอบคนที่พูดจาตรงพูดจาแรงหรือเอาแต่ใจตัวเอง เขาไม่ชอบคนที่ดูเหมือนแบบ เป็นเด็กอะค่ะ เขาไม่ชอบคนที่เป็นดูเป็นเด็ก แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบคนที่แบบ เหมือนกับ อ่อนแอไม่เป็น ยอมแพ้ไม่เป็นนะคะ คือเขารู้สึกว่าคนแบบนี้มันมีเขามันมีความมั่นใจตัวเองจนเกินไปอะ แล้วเขารู้สึกว่าถ้าคบกับคนแบบนี้ เขาจะดูเหมือนเด็ก เขาจะดูเหมือนแบบ ไม่ไม่สามารถควบคุมควบคุมอีกคนนึงได้อะค่ะ หรืออีกคนนึงจะแบบเอาแต่ใจตัวเองจนเขารู้สึกว่าเขาปวดหัว เขาไม่อยากได้คนแบบนั้น หรือเขาไม่ชอบคนที่แบบมีแต่พลังงานด้านลบ หรือว่าคิดยึดติดกับเรื่องเก่าๆ หรือแบบไม่ค่อยยอมฟังเขาอะค่ะ เขาจะไม่ชอบคนแบบนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาชอบคนแบบไหนนะคะ สเปคที่เขาชอบเป็นแบบไหนกันนะคะ สเปคที่เขาชอบเป็นแบบไหน สามไม้เท้า หกเหรียญ Temperance Justice นะคะ สเปคที่เขาชอบนะ เขาชอบคนที่สามารถเดินทางไปไหนได้กับเขานะคะ ชอบคนที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสามารถยืดหยุ่นกับสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนตัวเองไปกับสถานการณ์ต่างๆ แล้วเขาเป็นคนชอบคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจนะ แล้วเป็นคนที่มีเหตุมีผลรักความยุติธรรมนะคะ ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ สรุปว่าเขาชอบสเปคแบบไหนนะ เขาชอบคนที่จิตใจดีนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงกับทุกสถานการณ์ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผล แล้วก็รักความยุติธรรมนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปกันนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ หรือหมีสีน้ำเงินนะคะ เรามาดูกันว่าเขาชอบสเปคแบบไหนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าเขาชอบแบบไหนเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าเขาไม่ชอบคนสเปคแบบไหนนะคะ ลักษณะนิสัยที่คนที่ที่เขาไม่ชอบนะคะเจ็ดดาบ หนึ่งดาบ Queen of Cups King ถือดาบ เขาไม่ชอบคนเจ้าเล่ห์ เขาไม่ชอบคนหัวหมอนะ เขาไม่ชอบคนที่แบบ ดูเหมือนใจร้อน แล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ชอบ ไม่ค่อยพูดอะค่ะ เขาไม่ชอบคนแบบนี้ เขาไม่ชอบคนแบบนิ่งเงียบหรือร้ายลึกหรือแบบคนเจ้าเล่ห์นะ เขาไม่ค่อยชอบคนแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วสเปคแบบไหนคนแบบไหนนะคะ ที่เขาชอบนะสิบถ้วย โอ้ไพ่ปิว สองไม้เท้า สองเหรียญ เด็กถือเหรียญ เขาชอบคนที่อบอุ่น รักครอบครัวนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ได้เวลาเขาไปทำงานที่ไกลๆ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ให้อ่ะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่หมุนเงินเก่ง หาเงินเก่ง มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่ หมายถึงว่าการงานค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีความสุขเวลาที่แบบอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวที่แบบน่ารักอ่ะ เขาอยากได้คนที่แบบเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกที่ดูแลเขา แล้วดูแลลูกๆ ดูแลเด็กๆได้อะค่ะ เขาอยากได้คนแบบนั้น คนแล้วก็คนที่แบบมีความสุขได้ด้วยตัวเองอ่ะพอมีความสุขได้ด้วยตัวเองเขาก็จะสามารถนำความสุขเหล่านั้นอ่ะไปมอบให้เขาไปมอบให้คนให้ในครอบครัวนะคะก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองสเปคของเขาคนนั้นเป็นแบบไหนต้องเป็นคนที่ มีความสุขได้ด้วยตัวเองรักครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหาเงินเก่งแล้วก็เหมือนกับว่าสามารถอยู่ได้ตัวเองเวลาที่เขามีภาระหน้าที่ภารกิจที่จะต้องไปทำงานนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามหรือน้องหมีสีน้ำตาลนะคะเรามาดูเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นชอบคนสเปคแบบไหนแต่ว่าก่อนอื่นเรามาเปิดก่อนเนาะว่าเขาไม่ชอบคนแบบไหนเนาะจะได้รู้เป็นแนวทางนะคะ หกไม้เท้า สิบดาบ สิบเหรียญ เจ็ดไม้เท้าเขาเป็นคนไม่ชอบคนที่ เหมือนกับชีวิตยุ่งยากวุ่นวายเหนื่อยกับการทำงานมากเกินไปหรือไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอ่ะเขาไม่ชอบคนที่พูดจาแรงพูดจาตรงหรือว่าไม่ค่อยถนอมน้ำใจเขาแล้วเขาก็ไม่ชอบคนที่คิดแต่เรื่องเงินอยู่ตลอดเวลาหรือแบบ มองเขาเป็นคู่แข่งหรือว่าชอบชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคู่แข่งหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลานะคะเขาจะไม่ชอบคนแบบนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคนแบบไหนสเปคแบบไหนนะคะที่เขาชอบนะ ห้าไม้เท้า King of Cups High Priestess และ เด็กถือดาบ เขาเป็นชอบเขาเป็นคนชอบคนที่มีเสน่ห์มีจิตใจดีมั่นคงนะคะชอบคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆเป็นคนที่บางครั้งก็ดูเหมือน ดูเหมือนลึกลับเข้าใจยากแต่บางครั้งก็มีความเด็ดขาดและมีการเอาแต่ใจบ้างบางครั้งแต่ก็เข้าเข้าใจถึงจิตใจคนอื่นน่ะเป็นพวกที่แบบดื้อแต่ว่ารู้ว่ารู้ว่าทำไมต้องเหมือนกับมีเหตุมีผลน่ะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ได้แบบพูดเรื่องราวของตัวเองให้ทุกคนฟังหมดคือรู้จักมีความรักแล้วดูรู้จักมีความลับแล้วดูน่าลึกลับอะค่ะแล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวเขาเป็นคนที่ชอบคนที่ มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีหน้าตาดีด้วยแต่ว่าต้องเป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะ ก็คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะเขาชอบสเปคแบบนั้นนะคะก็คือจิตใจดีมีเสน่ห์นะคะดูมีความลึกลับน่าค้นหาแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคมีความเอาแต่ใจบ้างแต่ว่ามีเหตุผลนะคะก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ